ทีนี้ก็ยังปรุงเรื่องของ สวะสยะ อาสวะกับอนุสยะ โอ้โหคนมันเรื่องสภาพสอง สภาพสองที่มันละเอียดขึ้นไปแล้วนี่ยาก สวะสยะ อาสวะอาสยะเนี่ยโอ้ย
เอาสกะก่อนนะ
ยังไม่ต้องถึงยังไม่ถึงสกะสกะเลยแยกไปไกลแล้ว
มันมันใหญ่หน่อย เข้าใจไง
สกะนั่นเป็นตัวตนละสยะสวะนี่ยังเป็นกึ่งกึ่งอยู่เลย
เล็กมาก
เล็กกว่า สวะกับสยะสยะตัวแรกเลยไงยะระละวะนี่ตัวที่สี่แล้ว
อ๋อต่างกัน
หลุดออกมาจากไซคลิก ออเดอร์ออกมาเป็นอยู่ตัวที่สี่ เพราะฉะนั้นคนใดที่ไม่มีปัญญารู้ตัวที่สี่ ไม่มีปัญญารู้ก็มีอวิชชา ไม่มีปัญญาก็มีอวิชชาไปรู้ตัวที่ไปไปมีไปยึดเอาไอ้ตัวที่สี่ ก็ไปยึดเอาตัวสวะ
เป็น
แต่ผู้ใดมีปัญญาก็จะรู้เท่าทันตัววะ ตัวสวะ
ก็เป็นปัญญาวิมุตติหมดอาสวะ
น่าก็เลยทำปัญญาได้ ก็มีปัญญาวิมุตติ เมื่อไม่มีปัญญาวิมุตติ ก็ไปเป็นสมมุติ สมมุติกับวิมุตติก็สลับกันอีก
มุตินี่แปลว่า
มุติรู้
รู้เหรอฮะมุติ
แปลรู้ มุติรู้
สมะสมมุติ
หรือมุตินี่ก็คือแยกศัพท์ไปเป็นมุกติ
แยกอีก
มุกติก็คือมะ
มุมุคือมะฮะ
มะสามไงอะอิอุ
ใช่ อูก็น้อยกว่าน้อยกว่าอ่ะ
แน่นกว่า
แน่นกว่าเหรอฮะอะอิอุ
แน่นกว่ามุ มะนี่นิดหน่อย
มะอะอิมิ
มิ กึ่งหนึ่งมิคือกึ่งไงภาคเศษไง มิมีมิมีมิมีมิแล้วก็เป็นมีมีก็เสร็จเลยมิก็ไม่อยู่
ไอ อ๋อมี มีก็อ๋อมีกับอี
มีก็ อีกนออยู่สองตัวเนี่ยมิก็มี
อีกับอีนี่ก็มีต่างกันอีก
อ่าแน่นอนคนละฝั่งเลย
นะ
มิก็มี มินี่ปฏิเสธเลยมีนี่ไอ้นี่เลย
อืมอ๋อ
รับเลยมีเลย
แล้วอยู่ระหว่างอีกับอีเนี่ยโอ้ อะ อะอา อีอี
อุอู
ตัวกลางอูอูสามเศร้า อาอาอีอีอูอู สามเศร้า
โอ โอ
โอน่ะเป็นตัวที่ไปตัวที่สี่แล้วตัวที่สี่ออกนอกวงแล้วอาอานี่หนึ่ง
โอใหญ่เลยใหญ่ อ๋อออกนอกวงละ อาอา
อีอีอาอาอีอีสองอูอูสามนี่สามเศร้า
โอ้โห
โอ ออกข้างนอกแล้วเอโอไปข้างนอก
เอโอโอ
โอนี่ใหญ่เลย
โอ้
เอโอ
โบราณ
อ่าโอลานเลย
ได้สองอย่างหมดเลย ไอ
เอเนี่ยยัง มันเป็นกึ่งนะเอเนี่ยยังเฮ้ยไม่แน่แน่แค่ไม่แน่ยังไม่แน่อ่าเรียกว่า
มีกับมิ
เนวสัญญานาสัญญา
อืม
ใช่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้เองอะไรก็ไม่รู้เองอยู่ตรงนั้นวนอยู่ตรงใช่ไม่ใช่วนไป
โอ้ย บางทีทิกมาก็ท้วงว่าท่านสระอีสระอีเนี่ยอ่าอะไรนะวิญญาณทิติกับทิติ <laughs> แต่ว่าพวกนี้มัน บางทีพระท่านก็ไม่ได้ไปดูพระไตรปิฎก
บางไม่ใช่เออใช่บางทีก็ไม่ได้ดูพระไตรปิฎกอย่างแน่แท้ก็สลับกันได้อีอีเพราะพูดกับข้างนอกพูดกับคนข้างนอกเนี่ยไม่ต้องละเอียดถึงขนาดนั้นหรอก อีก็ได้อีก็ได้
อ่า
เพราะว่ามัน
เขาไม่รู้หรอก
ระหว่างอาอากับอีอีเนี่ยอีอีนี่ก็มันก็กลางละ ยิ่งอูอูนี่เออถ้าอูอูจะพยายามให้แม่น
อ่า
เพราะอุมันเป็น รัศะอูมันเป็นทีฆะ อุเป็นรัศะอูเป็นทีฆะ หรือ ตัวอุมันเป็น สัตเป็นตัวสแตติก อูเป็นไดนามิกแล้ว มันมันเป็นตัวเพศที่ต่างกันชัดขึ้นกว่า
อย่างพวกเราเรียกพวกเราที่เป็นครูว่าคุรุ ส่วนพวกทั่วไปเขาเรียกครู
ครูเลย เขาหยาบแล้วไง
คุรุ
เขาหยาบแล้วเรานี่ซอยก็เป็นครู
คุรุละหุมันมีมีมีตรงกันข้ามละหุ
อุใช่ ครุ คุรุก็ได้ ครุก็ได้
ครุไอ้ถังตักน้ำ
อ่าครุก็ได้ครุนี่แหละครุเราไม่เรียกเป็นเต็มมันเป็นคุรุไง
อ๋อครุอ๋อครุ
อ่าครุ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  มันยังเน้นอยู่ในทาง หนักยังไม่ได้ทาง
อืม
หนาทางออกมาข้างนอก
อูอืม
อ่า
มันต้องเป็นรูปแบบมากของเราเอาครูเนี่ยใครก็เป็นครูของเด็กเป็นเนื้อหาที่
ใช่ อ่าใช่ครุหรือ
อ่าครูคือเป็นตัวอย่างเป็นคนสอน
ครุ อ่าครุหรือครุเนี่ยมัน เน้นไปในทาง
แต่ถ้าครูนี่มันเป็นทางการจะต้องแต่งตั้งอ้าวฉัน่ต้องมีใบมีอะไร
ใช ใช่เป็นรูปเต็มครู เป็นการปรุงแต่งที่มีทรงเครื่องขึ้นมาหน่อย
ยังเลยยังบ่ได้กราบเด้อ
มาแล้ว
โกโก้ โกโก้โกโก้
ยังบ่ได้กราบได้กราบก่อน
เออเขาก็กินยาไปว่างั้น ชีวิตก็เท่านี้แหละ
กินแล้วก็ขี้
กินแล้วก็ขี้ขี้แล้วก็กิน
โอ้ยเว้ย
ชีวิตคนเราก็เท่านี้
มีแต่กอไก่กับเคาะไข่มีแต่กินกับขี้
ไม่เห็นมี
แปลนี่พอจะรับได้ไหม
สิ่งใดน่าใฝ่หา เพราะมีกินกับขี้
อ่า มีแต่กินกับขี้
เอาแล้วเคยอ่านหรือเปล่า
กินแล้วไม่ขี้ก็ตาย
พี่เคยอ่านหรือเปล่า กอไก่ขอไข่อ่านหรือยัง
ขี้แล้วไม่กินก็ตาย
จำไม่
กินแล้วไม่ขี้ก็ตาย
เอาแต่ขี้ไม่ตายนี่
ฮะ
อ่านอันไหนคะ
อ่า
ขี้ไม่
อยู่ในลำธารชีวิตไงกอไก่ขอไข่อ่ะ
เอาแต่เอาแต่ขี้ไม่ตายเอาแต่ขี้ไม่กิน
ไม่กินไม่กินก็ตาย
ไม่ได้ปวดขี้ยัง
หน้า หน้าสามร้อยกว่าได้
ก็ตุยตุยนิดนิดหนึ่งยังไม่ทันเป็นรูปเป็นร่างอะไร ยังไม่ตุยแรง
ยังเป็น ขี้อยู่
ยังเป็นเลียบอยู่
เป็นขี้ยังไม่เป็นขี้
กำลังก่อกำลังก่อบอร์ด
ยังเป็นเลียบอยู่ยังไม่ตุย
<laughs> อันนี้มันภาษาไพ่แล้ว
ตุยนี่สองนะถ้าเลียบมันหนึ่ง
ชวน
ตั้งเขา
ภาษาไทย
แล้วก็มีชวน
ไม่รู้จักไม่เคยเล่นไม่
เอ๊ะ
มีชวนชวนก็คือสาม
รู้จัก ไม่นี้เคยเล่นนี่แหละรู้จัก
อ๋อชวนเออชวน
ผมไม่เคยเล่นไม่
นี่เล่นเก่ง
อ่าเลียบตุยชวน
รู้จัก
อะไรไพ่อะไร
เรียบอะไรตุย
เลียบเล่นไอ้หมากรุกจีน
อ๋อ
แต่มาเล่นเหมือนไอ้เล่นไอ้สครับเบิลอะสครับเบิล
เคยเล่นเนี่ย
ความคำฟังแล้วก็
แต่บางวัน
อ๋อ
จิบก็มาทีละตัวทีละตัว
กลมๆไงคะกลมๆอ่ะที่ตัว
สแคปเบิล
กลมๆอ่ะเหมือนสครับเบิลแต่ว่าสครับเบิลมันเรื่องตัวภาษา ไอ้นี่ก็เหมือนกันคล้ายๆกันกันเล่นก็คว่ำไว้เหมือนกันแต่เป็นลูกกลมๆอ่ะแบบแบบตัวหนังสือ
สแคปเบิลเคยเล่น
ลูกจีน
ตัวนี้สามแต้มตัวนี้สี่แต้มอะไรเงี้ย
แต่มันมี มันมีวิธีจับนะคะจับแบบว่าจับหลอกแล้วท่านเคยจับหลอกไหมคะ
มั่วจับ
ตอนที่จะจับจะใช้กี่จะใช้เรียบตุ๋ยหรือชวนอ่ะมันจะจับนี้ใช่ไหมคะมันหลอกเขาอ่ะ
โอ้ย
เราจะออกอะไร
แกล้งหลอกเหรอ
วิธีวิธีกล
อ๋อ
อืม
นิสัยไม่ดีชอบหลอก
ไม่รู้เรื่อง
นี่พวกนี้แหละค่ะมีอยู่แล้วเหมือน
เล่นไพ่
นั่นแหละเหมือนไพ่นั่นแหละ
ไพ่อ่ะ เหมือนไพ่
มันก็ไอ้สิ่งที่สมมุติขึ้นมาเหมือนไพ่ ผมนี่ในตอนที่ทำทีวี เล่นกับเด็กเล่นสวนอักษร ก็หนังสือตัวหนังสือตัวสวนอแม่นอากาศกอไก่สบรอเรือพวกนี้สวนอักษรเนี่ยแล้วก็มีตัวอักษรอยู่แค่นี้นะสวนอแม่นอากาศกอไก่สบ
สอน
รอเรือ
เอาไปสลับไป
เล่น ความสลับแล้วก็ให้จับก็ขึ้นมาใครจับตัวสบแล้วเนี่ยจะผสมส่วนขึ้นมายิบอีกมาอีกตัวจะได้ผสมส่วนนี้ได้ยากมันมันน้อย
ไม่รู้ปิดให้เป็นคำให้เป็นคำใช่ไหมฮะ
ซวย คำให้เป็นคำ
ให้เป็นคำให้ได้เหมือนสแคปเบิล
อ่าง จับ จับขึ้นมาแล้วก็ผสมคำให้ได้จับขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วก็จับขึ้นมาตัวที่สอง
ไอ้สบรสีมันจะไปคู่กับอะไร
ถ้าไปเจอตัวฤาษีฤาษีแล้วโอ้โหหน้าเย้กันทุกคนคอสวย
สอ สอบรสีตอกอะไรได้
มันมีคำน้อย
ตอกอะไรได้ไม่เห็นมีสออ สอรอไม่มีเลย
อันนี้น่าเล่นนะคะน่าเล่นเหมือนให้เด็กเล่นอ่ะ
สอ เหมือนสแคปเบิล
สาม ส่วนอักษร
สแคปเบิลก็แง่จับมาแล้วก็
ก็น่าก็คิดวิธีขึ้นไปเล่นสวนอักษรกันเล่นแล้วก็เก็บคะแนน เราตอนนั้นก็ไม่มีสปอนเซอร์ ได้จากสถานีเวลาเขาให้มาให้มารายการละร้อยห้าสิบ แล้วก็โอ้ย รางวัลร้อยห้าสิบบาทได้รางวัลที่หนึ่งมันก็น้อยไป ก็เลยต้องเล่นหลายครั้งเก็บคะแนน เก็บคะแนนไปครั้งหนึ่งร้อยห้าสิบ สองครั้งกว่าจะได้พัน
เป็นพันเลยก็เยอะนะฮะเนี่ยสมัยก่อนพันหนึ่งก็เยอะนะฮะ
นะ อ่าเด็กได้รางวัลพันหนึ่งก็เยอะใช่
แล้วคนได้รางวัลใหญ่นี่มันโหเป็นพันหนึ่งก็เยอะนะ
เยอะพอสมควรก็ได้นั่นแหละพันหนึ่งรางวัล รางวัลที่หนึ่งพันหนึ่ง โอ้ยคิดแล้วก็โอ้เราก็ใช้ความฉลาด เฉลียวในการ ทำงานหนักทำงานต้องคิดต้องสร้างอะไรอะไร
แต่ก็สร้างเด็กได้เยอะเยาวชน
อืมใช่
เขายังจำพ่อครูได้
ได้ได้เยอะคนที่ติดตามตอนนู้น
เหมือน เหมือนอาจารย์อะไร
รายการเด็กผมเหมาอยู่คนเดียวอะ รายการเด็กเล่นเล่นพวกนี้ผมก็เหมาอยู่คนเดียวนอกนั้นไม่ค่อยมีแต่ก่อนนี่
อันนี้แต่ก่อนเรามีนั่นแหละโยพุทธายาทเรามีกลุ่ม
อันนี้ส่งน้ำหรือเปล่าครับ
ฮะ
ศูนย์
ส่งน้ำไหมครับส่ง
ส่ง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 
มี